ส่องกราฟหุ้นจาก Exclusive Line ประจำวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด สิงหาคม ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ที่ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A จะมีสาระดีๆ สู่ท่านทุกวันนะครับ และ ไลน์ at doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยครับ Facebook Page รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A ทั้งเวอร์ชันหนึ่งและเวอร์ชันสอง และ Facebook กลุ่มแมงเม่าไฟเจ้ามือ จะมีสาระดีๆ สู่ท่านทุกวัน และมีการสอนให้ที่หน้าเพจ ทุกวันพฤหัสสามทุ่มตรง หนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือเว็บไซต์สำนักพิมพ์ หนึ่งหกแปด Biz Idea นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ Exclusive Line เนี่ยจะเป็น นักเรียนที่เขาอยู่กับผมมาประมาณ สาม รุ่นนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยพันกว่าคนละ ก็จะมีการเอาหุ้นมาสแกนกันทุกวันหยุดนะที่เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเลือกดูให้ที่เป็นบางตัวแล้วกันนะที่คิดว่าสวยผมบอกแล้วนะว่าให้เขียนเหตุผลมานะอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอางบดีได้ประโยชน์อะไรเงี้ยไม่เอา จะเอาที่เป็นเหตุผลนะนะครับนะแล้วเราจะดูซิว่าเราจะมาทบทวนความรู้กันหลังจากที่เรียนไปแล้วอย่างน้อยขออาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับอ่ะดู ที แคป ที แคป บอกเป็น up สิบ สาม time frame อ่ะดูนะครับ ที แคป อย่างที่บอกไม่แนะนำการลงทุนนะครับ สวยก็เยอะ แป๊กก็เยอะ ท่านต้องไปวางแผนกันเอง อันนี้ใครจำกันได้ไหมครับ up สิบ สาม time frame สาม time frame เป็นไงครับ อันที่หนึ่งเป็นไง อ่ะ ดูสิ อันที่หนึ่งดู time frame month นะ time frame month ผ่านไหม time frame month ผ่าน อ่ะ อันนี้คือ take off เห็นไหมครับ เราเช็คแบบนี้ มันผ่านได้หุ้นดี week ผ่านได้หุ้นดีกว่า day ผ่านได้หุ้นดีที่สุด แล้วเข้า watch list อย่าลืมนะครับ มันผ่านเห็นไหมครับ take off แถวๆตรงนี้ สามสิบแปด บาท อันที่ สอง ดู time frame week time frame month ผ่านในตรงนี้ นั่นแสดงว่าตั้งแต่ราคา สามสิบแปด บาท ที แคป เป็นขาขึ้น ที แคป เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ สามสิบแปด บาท เริ่มต้นสตาร์ทเป็นขาขึ้นนะครับ time frame week ก็ผ่านเห็นไหม มันผ่าน week ผ่านอ่า week ผ่าน แต่ week ผ่านตรงนี้ผมบอกโอ้ อาร์ เอส ไอ time frame week overbought จำได้ไหมครับ อาร์ เอส ไอ time frame week overbought เล่น สิบ ปีก็ไม่มีวันรวยเห็นไหมรอย่อลงมา ตอนนี้กลับขึ้นไปใหม่แต่ไม่ overbought นะมันผ่าน week ผ่านเห็นไหมครับ day ผ่านไหม day ผ่านเห็นไหมได้หุ้นดี หุ้นดีกว่า หุ้นดีที่สุด ซื้อได้ยังยังเข้า watch list แต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกครับนะจุดซื้อที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้นะตรงนี้นะเพราะ Stochastic เอส ไอ ตัดปึ้งเห็นไหมจุดซื้อที่ดีที่สุดคือตรงนี้ สี่สิบแปด ถ้าเป็นตรงนี้ตามสูตรของเราคือไม่ยุ่ง เราจะยุ่งก็ต่อเมื่อ break ย่อแล้วขึ้นอย่างนี้เราถึงจะสนใจ หรือเราจะสนใจก็ต่อเมื่อชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วกลับมารอที่แนวรับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมวางแผนให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ T cap นะแต่แต่แต่ผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะไหนๆเข้ามาฟังกันละ ทบทวนนิดนึงจำได้ไหมครับ เกิดสัญญาณที่ผมให้ดูตรงนี้นะ ว่าเกิดสัญญาณ divergent แล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ตอนที่มันขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมอย่างนี้ยังไม่ divergent แต่โอเคจบ wave ห้า จบ wave ห้าเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมสี่ นะพวกเรานะถ้าใครตามกันมาส่วนใหญ่เราซื้อกันที่ สามสิบแปด บาทนะครับ แล้ว ก็ขึ้นไปจนถึง ห้าสิบสอง บาทแล้วนะแต่อันเนี้ยนับแล้วมันจบนะมันจบ wave ห้าแต่แต่ข้อดีของมันก็คือ อาร์ เอส ไอ มันยังไม่ divergent นะเพราะฉะนั้นมันยังมีโอเคมีโอกาสไปต่อได้นะนะครับอันนี้ผมพูดในเชิงเทคนิคนะไม่ได้บอกว่ามันจะไปไม่ไป ท่านไปทำการบ้านเพิ่มดูเองด้วยนะฮะ อ่ะดูตัวที่สองนะผมจะขอดูเหตุผลสวยๆดีกว่า แต่จะไม่ดูตามคะแนนนะครับ ดูเขาอุตส่าห์ให้เหตุผลดีๆมาแล้วเอามาดูกันแล้วกันนะ อ่าหนึ่ง T cap นะ อ่าเนี่ยเนี่ยคาดงบ H เนี่ยไม่เอานะครับ อย่างที่บอกแล้วเอาแต่เทคนิคนะ อ่ะ break down trend line โซนล่างอ่ะลองดูซิแต่โหวตกันน้อยอ่ะลองดูซิสีเขียวนะ break down trend line อ่ะ break down trend line ดูซิว่าสวยไหม อันนี้โหวตน้อยนะจำได้ไหมที่ผมสอน three block three step อ่าทบทวนกันหน่อย three block three step ที่ผมสอนคือ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เวลาหุ้น มันจะมี cycle ถูกไหมหุ้นจะมี cycle ขึ้น เรา ซื้อตอนที่มันขึ้น ลงอย่างเงี้ยเราไม่ยุ่ง ถ้าลงแบบเนี้ยเราไม่ถัวนะ อันนี้คือบอกว่าอาจจะหยุดลงนะบล็อกที่หนึ่ง บล็อกที่สอง downside จำกัดแปลว่าลงได้แต่ไม่เยอะ บล็อกที่สามครับ เกิดการ turnaround เกิดขึ้น เราต้องซื้อตอนที่บล็อกที่ สาม คือเกิดการ turnaround เห็นไหมคิดให้เป็น step อันนี้ แบบนี้เห็นไหมครับ lower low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  ลงมาเห็นไหมครับทำ double bottom นะ ตอบได้แค่ว่าบล็อกที่ หนึ่ง ผ่านไปแล้ว บล็อกที่ สอง คือ downside จำกัด แต่ยังไม่เข้าบล็อกที่ สาม บล็อกที่ สาม คือต้องเกิดสัญญาณกลับตัว ยังไม่เกิดสัญญาณกลับตัว เพราะฉะนั้นบอกได้แค่ว่า downside risk จำกัด แต่ยังไม่เกิดสัญญาณกลับตัว แปลว่าตรงนี้ลงได้แต่ไม่เยอะแต่ห้ามหลุดนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำนะหลุดไม่ได้นะ หลุด สิบสอง สิบสาม บาทเนี่ยมันจะ panic sell เพราะมันเป็นฐานที่สำคัญมากนะครับ หลุดแล้วจะ panic sell นะ อ่ะฮิตทำอ่ะดูนี้สาม time frame ที ที บี อ่ะดูตัวถัดไป ที ที บี สาม time frame นะเหมือนกับ T cap อ่ะลองดูซิ เห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะ เนี่ยถ้าใครที่เรียนกับผมมาจุดที่เราเข้ากันคือแถวๆตรงนี้เห็นไหมแถวๆตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ หนึ่งจุดสองแปด จนตอนนี้ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะเพราะฉะนั้นใครมาเจอกันทีหลังก็เราเจอกันช้าไปหน่อยหนึ่งนะ สาม time frame ไหมอ่ะลองยกตัวอย่างสิเรียบง่ายแข็งแกร่งทรงพลังไหมครับเนี่ยสาม time frame เห็นไหม Take off ตรงนี้เห็นไหม หุ้นตัวนี้เริ่ม take off ตั้งแต่สมัยเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้แถวๆ หนึ่งจุดสอง กว่าๆ time frame month ผ่านเห็นไหมครับ อันที่สอง time frame week เป็นไงครับ ผ่านไหม ผ่านเห็นไหม แต่ณวันนี้เห็นไหม over overbought ยังกำลังวิ่งเข้า overbought แต่ยังไม่เยอะนะครับ ต่อมา time frame day ผ่านเห็นไหมมันผ่าน week ผ่าน day ผ่านเป็นไงเข้า watch list นะครับเข้า watch list พอเข้า watch list เสร็จเป็นไงครับ รอซื้อในจังหวะที่เหมาะสม อ่า เห็นไหม ขึ้นย่อขึ้นย่อเห็นไหมนี่เกิดแท่งเทียนกลับตัว แท่งเทียนกลับตัวเนี่ยเห็นไหมโอ้โหนี่เราคุยกันมาตั้งนานนะ ตั้งแต่ตรง support เนี่ยเห็นไหมที่เขียนไว้เนี่ยห้าเท่ากับหนึ่งจุดสามสองตรงนี้ก็เคยมีไว้ แล้วก็รอบนึงที่ผมพยากรณ์ว่าจะขึ้นมาแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเหมือนกันเอาใหม่ ถ้าเกิดตรงนี้แล้วเบรกขึ้นไปยืนได้โอเคน่าสนใจนะครับ เห็นไหม Stochastic เอส ไอ ตัดนะเห็นไหมพอ Stochastic เอส ไอ ตัดปุ๊บ ตรงนี้เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหกเก้า อันนี้ก็คือแถวแถวแท่งเทียนกลับตัวสัญญาณกลับตัว แต่พอมาตรงกลางตรงนี้เราไม่ยุ่งแล้วนะเราจะยุ่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง เบรกไม่ผ่านแล้วลงมาที่นอนแนวรับ หรือ สอง เบรกผ่านแล้วรับตรงนี้อยู่อ่าใช้สูตรของเราเหมือนกับตอนนี้เลยนะครับอ่ะดูตัวอื่นบ้างที่สแกนกันมาแล้วสวยๆหน่อยอ่ะลองดูสิอ่ะดู ฮาน่านะฮาน่าฮาน่าบอก time frame week เอ็ม เอ ซี ดี ตัดศูนย์อ่ะลองดูนะฮาน่านะครับอ่าเป็นนี้เป็นไงครับ อันนี้เป็นขาลงเห็นไหม lower low lower low lower low ปรากฏว่าเป็นไงครับ นี่ ขึ้นเนี่ย break แล้วเห็นไหมย่อลงมาเห็นไหมเนี่ยไปตามโซนของมันละไปตามโซนของมันละนะทีนี้อ่ะไปชนแนวต้าน ชนแนวต้านเข้าสูตรเราเหมือนเดิม ชนแนวต้านอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ ยุ่งก็ต่อเมื่อหนึ่งมันเบรกผ่านค่อยว่ากันสองถ้าเบรกไม่ผ่านให้มารอที่แนวรับ ทีนี้ลอง test break ซิ break จริงเบรกหลอกอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ขาลงเห็นไหมครับ พอเบรกเสร็จปึ้งเห็นไหมแท่งเขียวกลับขึ้นไปเห็นไหมแสดงว่าเฮ้ยมีโอกาสเบรกจริงได้ แต่ตรงนี้ต้องเรียงกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าดูตัวถัดไปครับ ดูตัวถัดไปดูเช่นอ่า เอ็กซ์ พี จี เอ็กซ์ พี จี บอกว่ากำลังจะเข้าสู่ turn around ดูซิ turn around ได้จริงไหมอ่าเป็นไงครับอ่าเห็นไหมดูเอางั้นแล้วกันนะ ผมไม่พูดแล้วนะเรื่อง three block three step นะเราพูดกันมาเยอะมากแล้วนะครับ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งเป็นไง lower low lower low ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้downside risk จำกัดนะ downside จำกัดนะและกำลังจะเกิดสัญญาณกลับตัวหรือเปล่าอ่าลองดูซิอ่าเห็นไหมพอ downside จำกัดดูนะ อันนี้ขึ้นย่อลงมาเห็นไหมแล้วก็นี้ขึ้นย่อขึ้นย่อ break จริง break หลอกอ่ะลอง test break นะครับลอง test break ตรงนี้ขึ้นมาแนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเส้นเขียวไปได้ อันนี้มีโอกาส break ได้สูงนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นไงครับ เกิด สัญญาณกลับตัวแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้นใน time frame day เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไหลไปตามเทรนด์ตรงนี้ แต่มีข้อเงื่อนไขนิดหนึ่งว่า support อยู่นี้ต้องไม่หลุดต่ำไปกว่าแนวตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้ก็จะกลับสู่แนวรับ เอ้ยไม่ก็จะกลับสู่downtrend ตามเดิมนะครับฉะนั้นท่านลองไปทำการบ้านกันดูต่อนะครับ คอร์ส basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบ ทำกำไรได้แบบไม่ต้องเฝ้าจอ มือใหม่ก็เรียนได้ มือเก่าก็เรียนได้ ท่านฟังตรงนี้สักนิดนึงนะครับ สมัครตอนนี้ได้เวลาเรียนเยอะที่สุดแล้วครับ เพราะตอนนี้เป็น Super Early Bird และ หนึ่ง แถม หนึ่ง นั่นคือเรียนจริง สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ แต่สมัครตอนนี้เนี่ยได้เข้ามาเรียนคลิปของรุ่น สิบเก้า ที่ผมกำลังสอนในปัจจุบันไปก่อนเลย ลง delay ให้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ส่วนวางแผนเทรด เราหาหุ้นสวยๆกัน สอนเสร็จแล้วลงให้เลยครับ ถึงเวลาก็เรียนจริงอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้จะเป็นราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าท่านสมัครคู่กับคอร์สกราฟเทคนิค ศูนย์ถึงร้อย ก็จะเป็นราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็มทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในเข้ามาตอนนี้ท่านก็จะได้เรียนคลิปของรุ่น สิบเก้า ไปก่อน ผมลงย้อนหลัง delay ให้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ แล้วก็เรียนจริงกันอีก หนึ่ง รอบ เนื้อหาการเรียนเรียนตั้งแต่ mindset money management market psychology งบการเงิน money game fund flow business cycle หุ้น หก ประเภท และการจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาคุยกัน อันนี้จะเป็นดูพื้นฐาน ส่วนอ่านเทคนิคก็จะเป็นระบบ Run Trend สาม Time Frame เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ Stochastic อาร์ เอส ไอ การทำกำไรด้วยระบบเทรนด์แท่งเทียน Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume สำหรับเล่นสั้น แล้วก็ Stock Scanning คือการสแกนหุ้น เนื้อหาจริงยังมีอีกมากมายนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เนื้อหาหลัก เนื้อหาจริงจะเปลี่ยนหมุนวนกันไปตามธีม การเรียนนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์ มีการวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ เข้ามาตอนนี้ก็เรียนไปก่อนได้เลย ถึงเวลาก็เรียนจริงอีกหนึ่งรอบ เรียนทั้งปัจจัยพื้นฐานและอ่านกราฟเทคนิคสไตล์ไฮบริดนะครับ สามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ Group ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ เราจะมี ไลน์ Group ให้นะครับ สงสัยเมื่อไหร่ก็กด ไลน์ มาถาม หลังเรียนจบไม่ทิ้งไปไหนครับ จะดึงเข้ากลุ่ม Facebook นักเรียนเก่า และการสอนครั้งละ สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ตัวอย่างวางแผนเทรด เราจะ follow กันไปตามระบบ Run Trend สาม Time Frame เห็นไหมครับ เซตดิ่งลง ดิ่งลง ดิ่งลงตลอด หลุดทุกแนว รับยับทุกแนว cut แต่ระบบ สาม Time Frame ของผม ห้าสิบ กว่าตัวที่ follow กันมาตั้งแต่ต้นปี cut loss ไม่ถึง สิบ ตัวเลยนะครับ และอันนี้คือคอร์สเสริมนะครับ อ่านกราฟหุ้น ศูนย์ถึงร้อย หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียวครับ เข้ามาที่หลังก็จะเรียนกับคลิปใช้เวลาเรียนทั้งหมด สิบสาม ครั้ง และผมแถมระบบเทรด เจ็ด ระบบที่สอนให้ภายใน สิบสาม ครั้งนี้ด้วยนะครับ เทคนิคก็จะเรียนกับคลิป แล้วก็จะมี ไลน์ Recall ทุกเช้านะครับ ก็คือเอากราฟสวยมาคุยกันนะวันละประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที ท่านอยู่ใน ไลน์กลุ่มได้ สอง เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไลน์กลุ่มตอบคำถามอ่านะครับ มีอะไรสงสัยก็ถามคำถามมาแล้วก็อ่านได้ความรู้ด้วย อันนี้ก็ไลน์กลุ่มคุยกันทุกเรื่องนะครับ ก็จะสร้าง connection แล้วก็มีคนเก่งๆมาช่วยกันตอบนะครับ มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้นะครับ ถ้าท่านมีความตั้งใจพอ และอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับลูกศิษย์ของผมในแบบนี้ แบบนี้ และหลายๆท่านที่ท่านเห็น เราสามารถที่จะเข้ามาเรียนกันได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ สมัคร สอง คอร์ส จะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย บวก สองพันเก้าร้อย เจ็ดพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็มทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สนใจสมัครเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็น หนึ่งแถมหนึ่ง ไลน์ at doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ